Ladies and gentlemen, we are talk about ASEAN language. Today we are have speak conversation of ASEAN language is nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Kingdom of Thailand ราชอาณาจักรไทย Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เนการาบรูไนดารุสลาม เจมิลาดาปาดเมอเรโมอันดา ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
สลา People Democratic Republic ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จัก Kingdom of Cambodia ริสทีบาเนียเวียละกะเนีย ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Republic of Vietnam Rất vui được gặp em ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ มาเลเซีย เจมิลาดาปาดเบอร์เดมูอันดา ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Republic of Singapore เหินกาวซิ่งเหรินชื่อหลี่ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
Republic of Indonesia เมิมบีดาราบัน เมิมเกอนารัน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
Republic of Philippines นาปตูวานาลัมโม ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Republic the Union of Myanmar สุยยาดาหลานตาบาแด ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ Today I give ASEAN language to everybody. See you again next time. ByThipstars ธรรมดาจัง Department Social Center. Thank you.